เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ธันวาคมแล้วก็เป็นวันคริสต์มาสนะครับก็แบบว่ายังไงก็ Merry Christmas ครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเข้าคอนเทนต์ของเราดีกว่าก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละครหนึ่งที่มันมี skin ใหม่นั่นก็คือนี่เลยผู้คุมเกมก็ได้เป็น skin กวางน้อยคริสต์มาสนะครับผม นี่ ก็ตัวละครนี้เคยไปลองฝึกเล่นดูแล้วนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ลองเยอะขนาดนั้นนี่ skin แบบเป็น skin ระดับม่วงด้วยนะก็นี่น่าจะเป็นคลิปแรกเลยว่าที่ทำคลิปรีวิว skin อะเพราะว่ามันเป็น skin ใหม่ด้วยนี่โอเคก็จริงๆเงินเราไม่พอนะครับแต่ว่าเรามีส่วนลดไงมันมีส่วนลดด้วยนะ นี่ส่วนลด 40% ก็จะเหลือแค่833นะครับกระดุมแล้วผมก็แลกเลย นี่เราได้ skin มาแล้วนะครับกวางน้อยคริสต์มาสนะครับแน่นอนครับว่าตัวละครเนี่ยต้องใช้บัตรทดลอง <laughs> เพราะว่าไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเอาไปซื้ออะไรแต่จริงๆอะอยากซื้อสาวกไม่ก็ตัวแมงมุมหรือแม่งูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้ก็ใช้บัตรเช่าชิวๆไปก่อนเพราะว่าผมยังมีบัตรเช่าอยู่โอเคครับผมก็จะเป็นยังไงสำหรับตัวละครนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วในสวนสนุกทานแสงจันทร์เนี่ย มา ต้นเกมก็แบบว่าเหวี่ยง นี่เราสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้โดยใช้ ฮุกของเรา โคตรเท่ตัวเนี้ยแล้วเจอหนึ่งครับ เจอหนึ่งก็ตีไปหนึ่งทีก่อน ตัวนี้เจอสองเลยว่ะเอ้ยทำไมใช้เลือดนานจังอ่ะ เจแมลงวันไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยหนึ่งที่ ขำๆไปก่อน อันนะ มีหญิงตาบอดตรงนี้ด้วย ผมว่ากับดักผมไม่น่า จะค่อยได้ใช้แน่เลยว่ะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมใช้กับดักได้แบบไอ้นี่มากแต่ว่าน่าเอามากันรอบบนได้อยู่ อันแน่มีท่า มีทางแต่พี่เล็งไอ้ คนนี้ไง เฮ้ยทั้งหมดเลยว่ะ เจบอกต้องซ้ำทีละคนนะ ซ้ำมา ผมจะคิดไม่ถึงแล้วสิแต่พี่คิดถึงนะ อ้าวพับมาแล้วด้วยสวยเลย เฮ้ยเอาแมลงมันออกไปดิ อะไรอ่ะ หยอกหยอก โอเค เขาเรียกว่าแบบหยอกหยอก เราพูดแบบหยอกหยอกไง เราสามารถที่จะไต่กำแพงได้นะครับตัวนี้ แล้วเราเห็นเอ้า มีคนมารับแทนเหรอ แล้วฮูข้ามไม้ไปก่อนหนึ่งสเต็ป เฮ้ยพวกนี้มัน family กันจังอ่ะ มันจะเอาอะไรกับผมเนี่ย ผมก็จะไปไล่นักกีวิทยาเอง ทำไมอ่ะมันรักเพื่อนขนาดเลยเหรอ ผมเห็นนะว่านายวิ่งมาตรงเนี้ย มานี่ เฮ้ยไม่ตายยาก ตายยากก็ตายไปก่อน คือมันฮิวกันได้เรื่อยๆแหละผมเข้าใจ มันก็เลยที่จะพยายามปลดเราแต่ว่าเครื่องไม่มีคนซ่อมหรือเปล่าเนี่ยฮะ คือมันจะ Merry Christmas ผมเหรอ Merry Christmas ครับ baby มีแต่คนหาเรื่อง เอาดิ ฮุกมา สะบัดหนึ่งที สะบัดหนึ่งทีตีขำๆ อยากไล่หมอว่ะ มันคิดว่ามันเท่มาจากไหน คิดว่าเท่มาจากไหนลมไปก่อน มีเสียงคน มีเสียงคนมีเสียงคนได้ยินหูฟังดีครับหูฟังดีครับ อย่าครับ นักไม่อยากกดมันทำอะไรเราได้วะมันสตาร์ทเราได้ปะเนี่ยไม่น่า โอเค อีกคนหนึ่งมันวิ่งตรงมันนี้ปะ เนี่ย เฮ้ยผมกดผิด จะแค่กด F ค้างแบบว่าหลอกไง อะไร step ม้วนอะไร step ม้วนอะไร step ม้วนอะไรไปช่วยดิ ไปช่วยดิช่วยดิ ก็มาดิวะ กดยอมไปเลยแค่นั้น ถ้าแบบไม่ซ่อมเครื่องจะมาปั่น killer อ่ะจะมาปั่นพี่อ่ะมันยากหน่อยไหมว่าพี่จะเล่นตัวไหนอ่ะ คือแบบว่าทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับโอเคเกมแรกของเราก็เกม4ไปแบบตึงๆนะผมก็โชว์ skill การ hook ตึงๆให้น้องๆได้ดูแล้วโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมต่อไปกันต่อเลย มาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่2ที่เรียบร้อยแล้วโหและด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลด้วย ระวางแถบแบบเงาๆเลยดีไหมเฮ้ยไอ้รอบมาเนี่ยต้องโดนข้างหน้ามีคนครับ โอเค โอ้โหไม่ถึงหรอแย่จัง เขาจะเห็นผมไหมนะคนเมื่อกี้ ถ้าเจอคนไวในด่านนี้ผมว่าดีนะ เป็นเรื่องที่ดีจัด แต่ว่าจะได้ไล่ไหมนี่อีกเรื่อง ไม่โดนเลย ความแม่นมันอยู่ในสายเลือด จริงๆผมจะฮุกไอ้เนี่ยนั่นอะ คือผมจะฮุกถังไม้อะแบบว่าย่นระยะแต่คือดันไปโดนคนเฉยอะ อันนี้ถือว่าลัคกี้นะครับ โอเค มา มันหลอกเว้ย นี่ไง โดนแถบพี่ด้วย จริงๆพี่ผมมีบิงแต่ว่าเดินไล่ดูก่อน ต้องเอาคนนี้ให้ล้มให้ไวที่สุดละ โอเคตอนแรกคนนี้ล้มไป ไอ้นักจิตวิทยาก็ไม่น่ามีผลอะไรเพราะว่า เหมือนฮุกเราหนึ่งรอบมันจะทำให้เสีย damage 25% ด้วยซึ่ง เรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่ง่าย สำหรับการที่จะไล่จิตวิทยาสำหรับตัวละครนี้นะ โคตรชิล ก็ไปหาแถบวางรอบบนไม้ว่ะแต่ว่าผมแบบ ติดไอ้ที่ผมอุ้มคนอยู่นั่นแหละแบบเรามาหิ้วแล้วอะ หนึ่งแผลไปก่อนเลยขำๆเพื่อน เราฮุกมาติดแถบ โคตรอย่างเท่ เท่กว่านี้มีอีกไหม รีบล้มรีบล้ม เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวรถไฟมา เฮ้ยเดี๋ยวรถไฟชน อย่าดิ้น อยู่เฉย ใกล้เรามีคนด้วยนะ ไม่ค่อยคุ้มว่ะแต่ว่าเราได้จิตรกรเจ็บก็โอเคแล้ว เหลือ3เครื่อง ฮุกเดียวตายใช่ปะฮุกเดียวล้มแต่ว่าตรงนี้อยู่3แล้วเจอผมแก้ทางไงเว้ย ล้มแทนไปก่อนแล้วกัน ผมว่าเรายังตามได้ปล่อยให้มันช่วยกันไป แต่เวลาครับ เหลือ3เครื่องด้วย โอ้โหแม่นจัด อยากจะจับวาง เหมือนเดิมครับเมื่อกี้จะฮุกกล่องไปโดนคนอะ โอเคเขาไปฮิวบาร์เทนเนอร์ก็แสดงว่า เหลือคนเดียวที่อาจจะซ่อมได้ตอนนี้เจ็บ2ฮิวกันอยู่ จิตรกรอยู่แถวนี้เหรอ อุ้ย ไม่กดยกเลิกแล้วฮัลโหลผมกดยกเลิกแท็บ ไม่ผมกด โอ้ my god กดยกเลิกไปแล้วจริงๆนะ โอ้เอ้ย พลาดว่ะน้องๆ ผมว่า hitbox เกมนี้มันก็ประหลาดอยู่เนาะ บางทีคิดว่าไม่โดนแต่มันดันโดนอ่ะ ก็เจ๋งอยู่ หลอกหลอกหลอก กูแค่มันเท่เฉยๆแหละไม่มีอะไรหรอก จิตรกรอยู่นี้คนนึงเป็นนักบวชด้วยไล่ยากอยู่เนี่ย นักบวชซ่อมฟรี ปล่อยล้มเลย เฮ้ยอุตส่าห์หันหลังออกแล้วนะ เร็วๆเดี๋ยว skill hook หมด โอ้ skill hook หมดเลย นักบวชซ่อมอยู่ไหนวะ ซ่อมอยู่นี่ แสดงว่าต้องไปดึงไอ้จิตรกรเหรอแล้วอย่างนี้เกมพลิกกันเนี่ยเดี๋ยว แป๊บนึงทุกคน ไหวต้องเมมนิดนึง จิตรกรมันมีลูกอ่ะ เอ้าหรือว่า ไม่มีลูกเหรอ หนึ่งในล้านนะเนี่ยไม่มีลูกอ่ะโอ้เก็บสี่เลยอ้าวจิตรกรไม่มีลูกครับ เรียบร้อยอย่างนี้ก็ทิ้งมาที่เราแบบ100 เปอร์เลยดิแล้วเราดันมาเจอนักบวชด้วยเพราะว่าไอ้บาร์เทนเนอร์มันลากใส่อ่ะแล้วแบบเราไปเจอพอดีอ่ะ โอ้ย ถือว่าแบบว่าเกมนี้โชคเข้าข้างเราจัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ hook การเดินเกมนะโอเคก็เกมที่2มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเวล14แล้วอย่างตึงโอเคก็ Merry Christmas ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ